นะ
หลวงพ่อเผือกละเมอเลยได้คาถามา
พ่อเผือกเนี่ยอาบน้ำในในบาทนะลงมาอาบน้ำในบาทนะ
อย่าบอกนะว่า
จริง
กระโจนลงไปในบาตร
อื้อลงไปในบาทตาว่าเฮ้ยพ่อไปไหนวะ
เนี่ยพี่
มันถือน้ำก็ก็
ย่อส่วนนะป๋า
พี่
อ๋อจริง ๆ นะ
ผิดที่ใครปะ
เนี่ยตาไม่โกหก
ป๋าไม่ผิดหรอกผิดที่พี่อ่ะ
แต่คาถาคาถาที่ว่านี่มันแคล้วคลาดเลยนะ
เออเอาเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลอง
นี่ พี่บอกอย่าเล่าเรื่องจริงคราวนี้ป๋าโม้ทั้งโม้ทั้งเรื่อง
และไอ
พ่อ
แสดงว่าตอนสว่านเจาะนิ้วนี่ท่องไม่ทัน มันยาวใช่ไหม
โดน ขนาด
ท้อง
ที่ส
โดนนี่
ทันท้องผิดไปตัว
ที่สว่านเจาะนิ้วตัวเองอ่ะ
ไม่ไม่ได้คุย
ท้องผิดไปตัว
ไม่ไอ้นั่นน่ะเขาถือว่าไอ้นี่ลบหลู่ครูบา
ลองห้า
เข
อาจารย์
นัดอะ
า
เขาลองของ
ดอก
เออ
พวกนี้มันลองไม่ได้
สว่านไม่คม
อืม
บอกไอ้เหี้ยแม่งดอกเหี้ยแม่งไม่คมเขาเลยเอามือไปวางไว้ข้างหลัง
ยิง น้ำปันปัน
แทงไอ้เหี้ยเลือดโชกไอ้เหี้ย
ห้านัดอะ ไม่เคยไม่โดนฉันเลยนะ
ยิงห้านัดเลยเหรอ
เออมันยิงอะผมน้ำกระจาย
ห้านัด
อืม
ปืนแก๊ปป่ะห้านัดเนี่ย
แล้วไม่ได้ของพ่อเผื่อก็เสร็จ
ป๋าป๋านะ
อ๋อหลวงปู่เผือกที่อยู่สมุทรปราการเปล่า
เออ
มึงมึงรู้จัก
เฮ้ย
เนี่ยบทเนี้ย
จริงเหรอ
วัดกิ่งแก้วไง
รู้จักรู้จักเพื่อน
มากิ่งแก้วอ่ะ
เพื่อนเด็กเพื่อนอยู่แถวนั้น
อ่า
หลวงพ่อเผือกไปดูว่ายันมีสี่ตัวนี่นะ
นะ หน้าวัดเขาจะมีหมูเดินอยู่เดี๋ยวนี้
ข้างหลังอ่ะ
แถวคลองไอ้เข้เรียกแถวนั้น
หมูวัดกิ่ง
นะ
คลองไอ้เข้
แก้ว
สี่สี่ตัวน่ะที่นั่นน่ะหลวงพ่อเผือกอะนั่นแหละยันตัวนั้นแหละ
เขาชื่อพระอะไรนะ กรุณาวิหารี
วัดกิ่งแก้วก่อนเราเป็นเด็กอะไปทอดพระป่าทุกปีอะอยู่จากคลองปากน้ำไปก็ล่องเรือไป
นะมีแบบเด็ดๆไหมไปมีเรื่องมีเรื่องเขาฟันมามีดเด้ง
ทอดมันตีออก โอ้โหก่อนเนี่ย
ปืนไกลไม่สับอะไรเงี้ยมีไหม
อืม
นี่นี่ก็ดูเขาตีกันนะยกพวกตีกันสมัยก่อนนะ
เออเนี่ยชงไป เออ
เออของของบางนากับของหนองเห่า
เออ
ยกพวกตีกัน
โห เด็กบ้านคลองบางนาคลองหนองเห่าด้วยโหโหดว่ะ
เราก็เป็นเด็ก เออ เราก็ไปดูเขาใช้ไม้แต่พวกไม่ตีแต่ก็ตายนะ
เออเออ
ตีพอรู้นั่นนะนะ
อืม
พังยี่สิบกว่าคนน่ะแล้วไปดูอ่ะ
แล้วป่าได้ออกจากบ้านไหมเนี่ย
ฮะ
ออกจากบ้านไหม
ก็ไปดูทุ่งนาไปตีที่ทุ่งนาไม่ได้ตีที่บ้าน
นึกว่า นึกว่ายกพวกตีกันแต่ป่าไม่ได้ออกจากบ้าน
อายกพวกตีกัน
อืม
เออ
นัดตีกันนะ
ยุคนั้นค่าตั๋วอะไร
เหรอ
ค่าตั๋วดูอะไร
สนุก
สิบ
พวก
ดูฟรีด้วยเหรอ
พวกตีโอ้โห
คนจัดแม่งก็ใจถึงอ่ะ
ฮะ พอ
โอ้พี่ไม่หนังกลางแปลงโอ้ไม่ถามค่าตั๋วโถ่เอ้ย
พอล้มไป มันก็ตีกันถึงตาย เขาไม่เอากันถึงตายนะสมัยก่อนนะ
แก้หอมปากหอมคอ
เออ
ดีพอรู้สึกอะนะ
ตีแบบครูอะนะไม่เลียวตีกันนะนะ
แล้วก็เลิกกันไป ตีกันแล้วก็เลิกกัน
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยเราตายเลยคนสมัยก่อนนี่
มึงคุยกับใครไว้มอส ฮะ
คุยกับคนในเกมเนี่ย
แล้วมันมันได้ยินมึงเหรอ
เอามาก่อนยังไม่ยังไม่จบอันนี้มานี่ก่อน
เห็นเปล่า เท้าหน้าหิว
กล้องอยู่นี่
โอเค
เดี๋ยวป๊อปเดี๋ยวป๊อปไปไหนนะ
เรื่องเล่าป่านี่ต้องบอกว่าสนุกนะ ถ้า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 เล่ากว่านี้ ย้อนหลังไอ้ถ้าเล่าในอนาคตสักยี่สิบปีแล้วพระ
นี่ถ้าเล่นเล่น
พระดังอ่ะ
เล่นโทรศัพท์เป็นอาจารย์ยอดไม่ได้เกิดหรอก
ผมมีเนี่ยลูกอยู่กับลูกหมดนะ
เป็นอะไรอาจารย์นิด
แม่ผมไม่ใช้พระใช้อะไรเลยนะ
กราบสวัสดี เออ
ใช้ไปไหนก็ภาวนา
มีแต่คาถา
เคยแขวนพระ
ท้องผิดท้องถูกระวังนะป๋า มีเรื่องร้องเพลงพี่เบิร์ดเฉยเลยจำผิด
มีตอนในนี่ไหมเหรอที่รถชนน่ะเราไม่เป็นอะไรเลยอะ
เหรอ
รถชนอะไรนะตอนนั้นน่ะสิบล้อหรืออะไรนะ
ผมมี มีอีกเหรอ
อ๋อเมื่อกี้คนลงเนี่ย
แต่ไม่เป็นอะไรเลยนะ
ตาแรงอ่ะ
แขนขาไม่หัก
ฟันหัก
มันรถใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
พอไป
เนี่ยมีที่เราอยู่นิดเดียวแหละ
งานนั้นเขาโคตรเจ็บใจเลย
ก็รถที่ พลิกตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยแขนขาไม่หัก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ร้อยสี่อ่ะ
แต่ฟันหัก
แล้วก็ป่าไม่เป็นไรเลยไอ้ป่าไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นกระจกกระแตกหมด
ฟันหักเฉย
เออ
เรียนเปล่า
ไม่มีแผลเลยสักนิดนึง
ป่าได้ร้ายอ่ะ
เนี่ยตาตาตาที่ยกรถอ่ะตาเดี๋ยวก่อนยังอยู่เลยมายกรถให้ฉันอ่ะ
อืม
เออตาด้วยเฮ้ยเรียกตาหาย
เขาทักป่าว่าไง
ไปอยู่ยกบัตรให้อยู่นู่น
แล้วเขาทักไหม
ฮะ
ไปเจอเขาทักไหม
อะไร
ไอคนที่ยกรถอ่ะ
เฮ้ยว่าไอ้ขนาดรถขนาดนี้พวกกันนะ
โอ้นึกว่าเขาทักว่ายังอยู่อีกเหรอ
ว่ารถขนาดนี้มัน ไม่เป็นไรเลยคนล้อสิบล้อ ไอ้สิบล้อครับ ยางเขาถลกไปไงยางรอดอกอะสองเส้นน่ะท้ายอะลกมาเลยโล้นเลย
ป๋านั่งก่อนนี่เป็นลมป๋านั่งก่อน
แต่ว่าป่ามีคาถาดีอ่ะ ไม่แบ่งคาถากันมั่ง
โอ้
เขาเรียกกี่พันไม่รู้ผมบอกไม่มีหรอก
ป๋าไม่ห้าสิบ มันไม่มีเล่มนะก็หนีไฟแนนซ์
ไม่มีพวกไปโรงพักเอาไปโรงพักเอาไป
สามสิบห้าหนีไฟแนนซ์
เวลาขันน็อตอะไรแน่น ๆเขาก็จะมีคาถาออกมา
ปีหกสองปีหกสอง
ไอ้หน้าอี
หลุดเลย
แล้วเดี๋ยวน็อตมันจะไข
ล็อก
หลุดเลยเหรอ
ออกไปอืม
เนี่ย
โอ้ตาย
แล้วก็ชนตรงเนี้ยทีเนี่ย
โอ้ตายหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย
สะพานลอยเนี่ย
ไม่ใช่เหรอกินมันมั้ง
วันนั้นจำได้เลยเขาด่าไม้ด่าหมูจะตัดยังไงวะเนี่ย
ฮะ ทำไมช้าจังเราไปกินมันมั่งหลอกคนนี้นั่นสิ
ไอ้เหี้ยมีเรื่องกับไม้ไอ้สัตว์มีเรื่องกับน็อตไงไอ้เหี้ย
ฮะ
ผมชนสะพานตรงนี้แหละวันกับเปียกม้านี่แหละ
แน่ใจว่าน่ะ ก็อย่ามาเอ๊ะที่คนมันรออยู่นะ
มีว่าเล่าใหม่อ่ะ
ไม่ไม่มันแดง
ก็ต้องเข้าใจเป็นคนรอทรมาน
พี่ป่าเล่าให้เดี๋ยวทีเดี๋ยวผมหลับเลยเนี่ย
อืม
พี่ก็จะเข้าใจนะคนมันรออยู่นะ
วันไหนไม่ได้ด่าเหล็กนี่เขาอึดอัด
ฮะ
ถ้าไม่มีป๋าคนนะไอเนี่ยเหงาเป็นแถวเลยอะป๋า
ก็นั่นแหละดิบอกภายในอาทิตย์นี้นี่มันวันศุกร์
ไม่มีนิทานฟัง
ไม่รู้จะฟังใครโม้ดิ
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่โม้เขาเรื่องจริงเขาเนี่ย
เรื่องจริงไง
เรื่องจริง
เข้า
เอาแล้วยังไงแล้วเมื่อไหร่อาทิตย์หน้าเลย
ที่ให้ไปแล้วน่ะของพ่อเผือกกันน่ะ จำได้ท่องด้วย
โอ้อ่าผมรออยู่นะอย่าบอกให้รอนานเด้อ
ก็ป่าให้ผมตอนไหนยังไม่ได้ให้สักคำเลย
ยังยังไม่ได้เลยคาถาอีกอีกมันเดินทางบ่อยมันอยากได้คาถาดีๆ
ยังไม่หลุดมาสักต้นเลย
เวลาขับรถ
ป๋าให้น้องให้นุ่งมันคาถาป๋าเอออยากเก็บไว้คนเดียว
พุทโธพฤหัสโธสุขยาโท
ได้
อย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
อีภาษาอะไรวะพุทโธ
อ่ะ
อาจารย์โธนี่ภาษาอะไร
ผมเห็นตลกชอบเล่นกันพุทโธพฤหัสโธสุขยาโท
อะโทละโทหังโท
ไอ้แง่โทรป่ะ
เนี่ยแค่นี้นะ
ไอ้แง่ไอ้ละโทรอ่ะ
ไอ้แง่โทไอ้ละโทไอ้ไอ้แง่โทเปล่า
ไอ้ละโทรไอ้แง่รับ
ก็ไงก็แพ้
ละโทแง่ละ
แง่รับ
เนี่ยยันของท่านน่ะมีอยู่ข้างหลังอะตัวนี้แหละ
พี่ผมอุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ป๋ามีป่ะ มีมีพระเอ่อมีสมเด็จบ้างไหม
หมดเลยความศักดิ์สิทธิ์
ละโทแง่ละ
เปลือกอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เหรอได้
ก่อนนั้นมีเยอะแยะ ให้คนนู้นเราไม่ได้ค่อยเลยแหวนเนี่ย
เหรอ
ให้เขาไปหมดอ่ะ
หมดเลยไม่มีเหลือที่บ้านเลย
มี
แล้วที่บ้านมีอะไรบ้างอ่ะ
เหลือไม่กี่องค์อะตอน
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีเยอะ
เอาโถมีเยอะอีกแล้วบอกเหลือไม่กี่องค์บอกมีเยอะอีกแล้ว
ของลูกอะ
ที่หวงหวงกับพันนิกรรุ่นแรก
ปานิกรเออนิกรมีอยู่ไหมปานิกรอ่ะ
วัดอะไรนะวันนิกรอ่ะ
นิกรจำนง
เอ้ย
อ้าวหลวงพ่อเผือกเนี่ยบทเนี้ย
นี่ก่อนจากคุณคุณ
นี่คุณนี่คุณคุณ
โดนมาแล้วไม่ว่า
นิกรออนปวีนา
นี่ แต่ว่านี้เกิดไม่ทันนิกร
เราหาเจ้าหานายก็เหมือนกันนะต้องหมดเนี้ย
นู่นเขียวคมเขียววะเนี่ย
ตอนเนี้ย
ใช่ไหม
เมตตาด้วย
ลองเอ้ยพี่เป็นพี่ธรรมชโย ก่อนธรรมชโย นิกรนี่
พูดแก่แล้ว
สมัยหุ่มเขียวแล้ว
ใช่ไหม
เออหุ่มเขียวอ่ะ
ผมเขียวไว้ลากไซได้ไหม
เออ
สุดแล้วก่อน
สมัยสมัยเน้นแอร์สมัยเน้นแอร์
เมื่อก่อนลุงฉันน่ะ
อืม
พระเนี่ยเขาคนยิงเลยอยู่ปากน้ำเนี่ยเป็นตำรวจอยู่อะ
ป๋าป๋าแล้วของเนนแอร์มีเปล่า
ฮะ
โมได้ไง
แต่ยิงพ่อเผือกเนี่ย ไม่โดนยิงไงก็ไม่โดน
ว่าแล้วก็เผือกหลบก่อน
เขาไม่ได้ออกมา
โอ้ลุงไม่ยิงแม่นจะตาย
เพราะเผือกหลบได้เชื่อดิงั้นไม่โดน
ฮะใคร
ไอ้นั่นมันไม่ออกมาจากบ้าน
เขาหาพระกันน่ะเอาไปลองก่อนไงเหนียวไม่เหนียว
จริงๆก็ไม่ให้ลองของไม่เหรอแต่สมัยก่อนเขาลองกันใช่ไหม
นะ
ลองปืนเลย
นี่พ่อเผือกเนี่ยฉันเอาใส่ปากปลา มีดาบญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยคมกริบเลยนะ
ยัดปากปลาเหรอ
แล้วก็ วางบนครกอ่ะเคยเห็นไหมครกที่เขาตำข้าวอ่ะ
อืมอืม
นะคว่ำแล้ววางอย่างนั้นอ่ะมันฟันอ่ะไม่ไม่ขาด
เอา
ขนาด
ฟันหัวโดน
ไม่เข้าเลยอ่ะ
ขนาดยัดปากปลานะ
หัวมันหรือเปล่า
เออใส่ปากปลาพ่อเผือกนี่แหละ
ไปฟันหัวมันหรือเปล่า
เหรียญนี้ยังอยู่ไหม
ฮะ ฮะ
ยังอยู่ไหมเหรียญนี้
ไม่อยู่แล้ว
จะไปพร้อมปลาต้มยำลืมมะพร้าวออก
นี่เรื่องจริงนะ
เออ
หนูอยู่บ้านไหมลูก
หลวงตาหลวงพ่อตาแสบหมดโดนต้มต้มยำ
แล้วช่างทำป่ะ
อันนี้เป็นเด็กๆนะ
เออพวก
อาทีแรกฟันเด้ง
นี่ขนาดเนี้ย
ของเขิบนโต๊ะอะไรวางไหนมาหยิบนะ
เข้าหูว่าเด้งในดาบเด้งมี มีดยังเด้ง
เราเป็นเด็กๆขนาดนี้
โดน
ของ
ลอง
คกไง
พระเพื่อเยอะแยะ
นะ
ฟันโดนคก
เลย เอาเลยแล้ว
เขาแจกเหรียญเป็นเหรียญมาเราไปได้
มากี่คนช่าง
หลับตาฟันไง
นะเขาให้เหรียญมาแล้วก็
หลับตาฟันเสียว
เป่า
เด้งเลยโดนคกเข้าไปเด้ง
มาถึงก็ลองเลยใส่ปากปลาช่อนเนี่ยนะ
โอ้โห
เหรียญเป็นรูป
ฟันไม่เข้า
เหรียญ
ฟันไม่เข้าเลย
เหรียญนี่เป็นรูปอะไรรูปไข่หรือว่าเหรียญสี่เหลี่ยม
ก่อนมันเป็นลูกไข่
ช้าง
มันเหรียญหลวงพ่อเผือกรูปไข่
ช้างช้าง
นี่จะบอกสี่เหลี่ยมนี่จบเลยใช่ไหม
สี่เหลี่ยมมี
มีด้วย
ของมึงเนี่ย
แล้วก็มีสมเด็จ
แล้วก็ฟันบักบักโอ้ย
ดอก ดอกมันขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นคมไหมเนี่ย
มีดญี่ปุ่นนะ มีดาบอะคมกริบเลยอะยังไม่โกนอะ
เนี่ย เนี่ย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 
วันไม่เข้าอะนี่เรื่องแท้
หรือว่า ตกลงนี่ของเฮียแล้วนะ
เรื่องจริงๆ
ฮะ
เนี่ย
โอ้ใจดอกกันแล้วไงใจเย็น
จำแม่นด้วย
ได้แล้ว
แสดงว่ายังเหลือ ยังยังยังเสียดายอยู่
เหลือเหลือองค์เดียวแล้วไม่เสียดายไง
ไม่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 กล้าไว้ที่บ้าน วันนี้ช่างเขาไปทำห้องห้องน้ำแขวนไว้เมื่อกี้พระเดินผ่านแม่ง
อืม ครับ ตาชอบองค์ไหน้วะหายต่อมเลยชอบองค์ไหน
โอ ย
โอ้ยบอกวันนี้เฮียสามพวงเลยเหรอ
หนักชิบหายเลย แต่ว่าอยากให้มันเฮงๆไง
ยิ้มเลย เฮ้ยเดี๋ยวไหนพวงแรกสามพวงเลย
ก็ออกข่าวว่า
ฮะ
ว่าเซฟก็ไม่ปิดด้วยนะ
ไม่ลองคล้องดูว่าเฮียของมามันหนักขนาดไหน
คนมาอาศัยอยู่ด้วย แล้วก็ให้อยู่
ใคร
ออกข่าวว่า
นี่ถ้าได้สามห่วงเลย
เงินในเซฟมันมีสอง
นี่
เดี๋ยวว่าจะแขวนองค์เดียวไง
แสน แล้วก็มีพระทองอะไรทอง
แต่ก็ทำใจไม่ได้
เอาไปหมดเลย
เคยเคยมาทิ้งเป็นเป็นทั้งวัดเงี้ย
ออกข่าวมาสองสามวันเนี่ย
คอนี้หนักกว่า
หื
สร้อยสร้อยแต่ต้มไม่หนักเท่าไหร่
ท่านจะต้องเบา
เอานี่ไปแทนได้ไหม
โอ้ไม่โง่นี่หว่า
กูไม่ตกเลขอะช้า
ถอดผิด
ตอน